การใช้โซเชียลมีเดียยังไง ให้สุขภาพเรายอดเยี่ยม ให้ดูเทรนด์นะว่าตอนนี้จริงๆ ถ้าปี 2023 พี่ว่าน่าจะมากกว่า 90%แล้วที่ใช้โซเชียลมีเดียแล้วมันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะฮะในเรื่องของโซเชียลมีเดียกับการใช้ที่มันมากขึ้น อันนี้งานวิจัยของที่แคนาดานะครับคนที่ใช้โซเชียลมีเดียเยอะๆ มักพบ 3 โรคนี้ anxiety โรควิตก คิดถึงอนาคตคิดแล้วเครียด หรือเป็นคนอะไรก็เครียดง่าย มีใครเป็นบ้าง สมัยพี่เรียนหมอพี่เป็นนะ anxiety นี้มันอาจจะไม่ได้ว่าเป็นโรคก็ได้นะ แค่เรา anxious แปลว่าเราเครียดเราวิตกก็เป็นได้ จะสอบแล้วมีใครไม่ anxious บ้าง ไม่มีนะครับ แต่ anxiety นานๆแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ซึมเศร้า แต่ซึมเศร้าเนี่ยมันวินิจฉัยค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดนึง ไม่ใช่แค่แบบเราเศร้าแล้วเป็นซึมเศร้าไม่เหมือนกันนะ อีกโรคหนึ่งคือโรคเครียด อันนี้พี่ว่าทุกคนเป็นหมด เครียด วิตก ซึมเศร้า เกิดอะไรขึ้นครับ สถิติการฆ่าตัวตายในวัยรุ่นพุ่งสูงมากเลย ตั้งแต่มีโซเชียลมีเดียมา ถ้าน้องย้อนไปดูปี 2003-2005 เห็นไหม suicidal rate น้อยมากเลยนะ แทบเป็นศูนย์ ตอนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยฆ่าตัวตายมากกว่าผู้ชาย 40%กว่าๆเลย อันนี้เป็นเคสแรกนะครับ เป็นข่าวที่อเมริกาเมื่อปี 2010 ที่ฆ่าตัวตายจากสาเหตุอาจจะมาจากโซเชียลมีเดีย พี่หมอไม่ได้บอกว่าวันนี้เราใช้โซเชียลมีเดียเราจะฆ่าตัวตายไม่ใช่นะ แต่ว่ามันทำให้เราไปถึงเส้นทางนั้นได้ ถ้าเราใช้มันแบบผิดอ้างอิงจาก CDC นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ปี 2007 ถึง 2018 เนี่ยสถิติการฆ่าตัวตายสูงขึ้น 2 เท่าเลยนะครับจากประมาณ 6.7 6.8%เป็น 10.7%นะครับแล้ว age group นี้ 15-24 มีการฆ่าตัวตายที่มากขึ้น เพราะอะไรน้องเยาวชนถึงฆ่าตัวตายกันมากขึ้น สมองพัฒนา frontal lobe เป็นยังไงบ้าง ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ใช่ไหมฮะ ก็สมองเราแล้วมีหลาย lobe frontal lobe temporal lobe parietal lobe occipital lobe แต่ lobe ข้างหน้าเป็น lobe ที่เป็น CEO เหมือนเจ้าของบริษัทที่คิดอะไรที่มันเหนือความคิดความตรรกะ การตัดสินใจการควบคุมอารมณ์ยังพัฒนาไม่สุดนะครับร่วมกับเราอาจจะเดี๋ยวนี้โอ้โหยาเสพติดมันแทบจะแบบบ้าคลั่งมากบ้านเราเนาะทำให้การตัดสินใจเราเนี่ยอาจจะยังไม่เฉียบขาดมากอ่อนไหวง่ายนะครับนี่คือจากภายในว่าเยาวชนนะฮะสมองเรายัง develop ยังไม่ fully develop หรือยังพัฒนาไม่สุดจนกว่าเราจะ 22ถึง24 บางคนบอก 25 บางคนบอก 30 ดังนั้นนี่เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เยาวชนฆ่าตัวตาย พี่ให้ดูสถิติ 11ถึง13 ปีนะครับถ้าใครมีน้องสาวนะช่วยดูนะผู้ชายอาจจะสูงกว่านิดนึง แต่ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยฆ่าตัวตาย แต่ผู้ชายถ้าฆ่าตัวตายแล้วโอกาสสำเร็จกว่าผู้หญิงนะเพราะผู้ชายมักจะใช้ความรุนแรงที่มากกว่าทำไมถึงมีการฆ่าตัวตายที่มากขึ้นในการใช้โซเชียลมีเดีย Highlight Reel Highlight คือเหมือนโชว์ความสำเร็จ ไม่มีใครมาลงหรอกว่าวันนี้ฉันสอบเกรดไม่ดี ไม่มีอินฟลูคนไหนมาลงบอกว่าวันนี้ฉันโพสแล้ว engage ห่วยมากเลยไม่มีนะครับแต่เวลาเราถ่ายเนี่ยเราเจอแต่สิ่งพวกนี้ใช่ไหมแล้วเราเกิดอะไรขึ้นเรามา compare กับตัวเอง เวลาเราดูโซเชียลให้น้องรู้เลยว่าเนี้ยมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตของเขา มันมีช่วงที่มันดีและไม่ดีนะครับดังนั้นอันแรกที่ทำให้เราเครียดคือ highlight reel เพื่อนไปเที่ยว เพื่อนไปงานปาร์ตี้ เพื่อนแม่งได้เหรียญทอง เพื่อนแม่งชนะรางวัล ไปเที่ยวทะเลแต่จริงๆถ่ายแค่นิ้วโชว์อวด ดังนั้นบางอย่างที่เราเห็นในโซเชียลอาจจะไม่จริงก็ได้ โซเชียลมันเป็นแค่ highlight reel นะครับ แพลตฟอร์มไหนที่ทำให้เยาวชนรวมถึงผู้ใหญ่เองด้วยเนี่ยเครียด IG ตอนแรกมีแต่รูปเนาะแต่ตอนนี้มีวิดีโอสั้นนะเนาะถูกไหมตอนนี้เหมือนกันทุกแพลตฟอร์มแล้วลอกกันหมดเลย Twitter ส่วนใหญ่มันเป็นแชร์อะไรเกี่ยวกับเทรนด์ซะมากกว่า ถ้าน้องได้อะไรไปวันนี้นะอยากให้น้องจดว่าอย่าไป compare ตัวฉันเองกับโซเชียลของคนอื่น น้องต้องปล่อยวางนะครับเมื่อไหร่ที่เรามานั่งเครียดอย่างเงี้ยเราไม่มีความสุข แต่น้องต้องมีความสุขกับการที่น้องได้โพสต์ได้ให้คุณค่ากับคน ถ้ามีใครคิดว่าในอนาคตน้องอยากออกสื่ออยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะนะน้องต้องทำไปแล้ว enjoy กับการทำอย่าไปสนใจผลลัพธ์กว่าพี่จะมาถึงล้านกว่า follower เนี่ยพี่ก็มาจากศูนย์เหมือนกันนะฮะพี่ก็มาจากโพสต์หนึ่งเข้าถึงคน100คนเข้าถึงคน 50 คน แต่นั้นไม่สำคัญเราก็อย่าไป compare คนอื่นโอเคไหมชีวิตเราไม่เหมือนกันนะครับอะไรทำให้เราเครียดก็คือรูปลักษณ์สมัยพี่อายุเท่าน้องนี่แหละอยู่อเมริกาก็โดนฝรั่งบูลลี่เลยนะตัวใหญ่มากพี่ตัวผอมเล็กโดนด่าโดนผลักจนพี่ต้องบิ้วตัวเองเพาะกายบิ้วกล้ามนะครับดังนั้นรูปลักษณ์น้องว่าระหว่างผู้หญิงผู้ชายใครกังวลกับรูปลักษณ์มากกว่ากัน ผู้หญิงกังวลกับรูปลักษณ์แล้วอะไรเป็นตัวที่มีผลกระทบมากที่สุดโซเชียลมีเดียนะแต่ในผู้ชายเนี่ยจะไม่ใช่โซเชียลมีเดียผู้ชายอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะเป็นสาวที่ไปจีบหรือเป็นหนุ่มที่ไปจีบอันนี้แล้วแต่ทางเลือกของน้องนะดังนั้นน้องผู้หญิงอยากจะบอกว่าเอาสุขภาพไว้ก่อน อันที่สองที่ทำให้เยาวชนเครียดยอดไลค์ยอดแชร์ ยอดหัวใจ ยอดคนมาติดตามนะฮะลงโพสต์ไปแล้วไม่มีคนมากดไลค์เลย สมัยก่อนพี่เครียดมากนะเพราะว่าอะไรครับเวลาลงโพสต์ไปโอ้โหคนกดไลค์เป็นร้อยเป็นพันดีใจพอทีนี้ noti มาปุ๊บเป็นไงอยากเช็ค นี่มันคือกลไกหนึ่งที่ทำให้เราเสพติดโซเชียลเรื่องของการ cyberbullying พี่เชื่อว่าเกินครึ่งในเนี้ยเคยเจอพี่เองก็เคยเจอเจอทุกวันเลยตอนเนี้ยมีคนด่าพี่ทุกวันเลยพี่สอนเรื่องว่าอะไรควรกินอะไรไม่ควรกินหมอไม่กินเลยเหรอหมอกินอะไรหมอกินหญ้าเหรอพี่ชินละตอนเนี้ยพี่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราโดนแบบเนี้ยเราชอบไหมเรามาโดนด่าว่าเฮ้ยมีน้ำมีนวลจังเลยทำไมวันนี้ดูโทรมจังทำไมวันนี้ปากซีดทำไมวันนี้ผมไม่ได้เซ็ตมาเหรอแต่มันพิมพ์ในออนไลน์บางที keyboard warrior เราห้ามใครไม่ได้นะครับแต่เนี่ยเกินครึ่งเจอกันหมดนะครับแล้วเป็นสาเหตุของการฆ่าตัวตายด้วยนะใครที่ทำก็พยายามเลี่ยงเนาะอันเนี้ย 41% อันนี้คือผลกระทบนะผลกระทบของการได้รับ cyberbullying ตั้งแต่มากที่สุดก็คือ social anxiety social anxiety คือไม่กล้าเข้าสังคม เราเครียดจัดเลย ลองจดว่าถ้าฉันเจอเหตุการณ์ไม่ดีในโซเชียลแล้วฉันรู้สึกยังไงนะครับวันนี้พี่ให้เวิร์กช็อปนะถ้าใครทำคนนั้นจะได้ประโยชน์นะเอฟเฟกของการที่เราโดน cyberbullying มีอะไรโมโห แยกตัวออกมา isolation ซึมเศร้าเครียดนะหรือบางคนป่วยหรือบางครั้งรู้สึกอาย ถ้าเราโดน cyberbullying เราทำยังไงดีนะครับ 1. ไม่ต้องตอบโต้ 2. เรา cap เก็บเป็นหลักฐานเอาไว้นะฮะ 3. บล็อกครับแสดงว่าเขาไม่รักเรา เราจะไปให้ค่ากับคนไม่รักเราทำไม วันนี้น้องติดตามหรือน้อง follow คนที่เขามาบูลลี่น้องไหมถ้าน้องยังทำอยู่บล็อกเข้าไปเลยครับพี่บอกอนาคตเลยนะอีกหน่อยเนี่ยน้องอาจจะไม่ค่อยติดตามเพื่อนเราก็ได้แล้วบางทีเพื่อนที่ไม่ค่อยดีกับเรา toxic กับเราไม่ได้มีความคิดเหมือนเราไม่ได้มีเป้าหมายเดียวกับเราจะไปติดตามเขาทำไมแล้วเราจะ cope ได้ยังไงเนาะนะถ้าเราโดน cyberbullying ก็อย่าใช้มันมากนะครับไปหาความสัมพันธ์ใหม่นะครับอันที่สี่ที่ทำให้น้องเครียดกันนะครับก็คือ FOMO fear of missing out นะฮะกลัวตกรถมีใครรู้จักคำนี้ไหมเหมือนพลาดโอกาสดีๆเพื่อนไปเที่ยวนี่มาเพื่อนไปงานนู้นมานะครับจัดงานที่ฉันไม่ได้ไปอันนี้ก็ทำให้เราเครียดได้แล้วเราจะไม่ FOMO ได้ยังไงมีใครไหมเจอเพื่อนไปเที่ยวแล้วเราไม่ได้ไปแล้วรู้สึกเครียดแต่ถ้าเกิดน้องเป็นคนนึงนะพี่หมอก็เป็นสมัยก่อนนะครับว่าเอ้ยทำไมไปเที่ยวแล้วไม่ชวนฉันทำไมมีงานนี้แล้วฉันไม่รู้ไม่ได้ชวนอย่าไปสนใจโฟกัสกับสิ่งที่น้องมีฝากการบ้านอีกข้อหนึ่งนะเขียนออกมาว่าวันนี้น้อง มีอะไรที่ดีในชีวิตน้องบ้าง อันนี้จะทำให้น้องสุขภาพจิตดีนะ ออกกำลังกายต่อมขอบคุณ แล้วน้องจะสมองดี การติดโซเชียลน้องต้องระวัง TikTok ติดมากสุดนะครับ โดยเฉพาะเยาวชน มีใครเป็นบ้างต้องไถตลอดเลย รู้ได้ไงว่าเราติด 1. เราเช็คตลอดเวลาเลย ไม่เกิน 15 นาทีต้องเช็คแล้ว 2. ถ้าเราไม่ได้เช็คเรารู้สึกกระวนกระวาย 3. เรารู้สึกเราไม่ค่อยสบายใจถ้าเราไม่ได้เช็คนะครับ 4. เรารู้สึกกระวนกระวายมากนะหรือว่า 5 ถ้าไม่ได้เช็คเลยโดนพ่อแม่ยึดมือถือเลยนี่คือไม่ได้ละเน็ตหายเน็ตหมดนี่คือชีวิตลำบากเลย เป็นกันหมดนะครับเพราะเดี๋ยวนี้โลกมันโซเชียลหมด แล้วมันทำให้เราเกิดอะไร นอนไม่ดีอยากได้เกรดดีนี่นอนโคตรสำคัญนะหรือถ้าเราติดมากก็ทำให้เราเครียดแล้วก็เป็นซึมเศร้านะครับโซเชียลมีเดียเนี่ยมันทำให้โดปามีนเราหลั่งแบบสังเคราะห์เป็น artificial นะครับไม่ใช่แบบเป็นออร์แกนิกแล้วมันทำให้น้องหมดแรงหมดพลังงาน ความจำก็จะไม่ดีด้วย แล้ว self esteem น้องก็จะตกนะครับจากการที่เราถ่ายโซเชียลนานๆ แต่ 40%นะครับของคนที่ใช้โซเชียลมากกว่า 5 ชั่วโมงเนี่ยเป็นซึมเศร้า อาการซึมเศร้าเป็นยังไงนะครับมีอยู่ 9 ข้อ checklist ตัวเองนะ น้องรู้สึกหงุดหงิดหรือก้าวร้าวน้องไม่อยากทำอะไรเลย ในสิ่งที่น้องอยากทำมาก่อน คือน้องเคยชอบไปร้องเพลงไปเต้นไปทำอะไรพวกนี้ แต่สุดท้ายแล้วน้องไม่อยากทำหรือขาดความสนใจสิ่งรอบข้าง สมาธิไม่ดีอ่อนเพลีย เฉื่อยชารับประทานอาหารไม่ได้ตำหนิตัวเองบ่อยๆ มีใครมีเสียงในหัวแบบนี้บ้าง อีกข้อหนึ่งที่พี่อยากให้น้องได้วันนี้นะ น้องมี inner voice แบบไหน inner voice คือเสียงที่น้องพูดกับตัวเองอะไม่มีเสียงเดียวนะ แต่มันจะมีเสียงเดียวที่มันดังมากๆเลย ฉันไม่เอาไหน ฉันขี้เกียจทำไมฉันทำได้แค่นี้ อันเนี้ยเป็นเสียงวายร้ายนะครับ อย่าไปฟังเขาเยอะ เวลาน้องได้ยินปุ๊บน้องพูดตรงกันข้าม ฉันเก่ง ฉันขยัน ฉันตื่นเช้า ฉันเป็นคนสดใส ถึงแม้ว่าบางทีน้องจะย้อนแย้งนะ แต่มันเป็นการเซตจิตใต้สำนึกใหม่ของน้องได้ หยุดติดโซเชียลมีเดียได้ยังไง งานอดิเรกกีฬา การออกกำลังกาย เป็นการสู้โรคซึมเศร้า และเป็นการที่ทำให้น้องสอบติดหมอได้ด้วยนะ แต่ไม่ใช่ออกกำลังกายจนไม่อ่านหนังสือนะ อ่านหนังสือแล้วไปออกกำลังกาย อันนี้มีงานวิจัยบอกกันนะว่าน้องจำได้ดีกว่า แล้วไปนอนให้ดี ไม่ใช่อ่านหนังสือโต้รุ่งแบบนี้จำไม่ดี 2 คือ limit การใช้หน้าจอเรานะครับหรือใช้เพื่ออ่านหนังสืออย่างเดียวโอเค ใช้เพื่อฟังพอดแคสต์พัฒนาตัวเองโอเค ใช้เพื่อฟังอย่างอื่นโอเคดราม่าหนังไม่เอานะครับเราจะใช้โซเชียลมีเดียยังไง เรามาฝึกสตินะครับด้วยการใช้โซเชียลมีเดียกันดีกว่า แล้วก่อนที่เราจะฝึกสตินะน้อง mental wellness wellness คือสุขสภาพนะครับซึ่ง mental wellness จริงๆ ไม่ใช่มีแค่เรื่องของสุขภาพจิตอย่างเดียวนะน้องนะครับมันเริ่มตั้งแต่จิตก็คือความคิด มีตั้งแต่ความสัมพันธ์ relationship มีตั้งแต่ความรู้สึกของเรา แล้วการกระทำฟังก์ชันของเรานะครับวันนี้น้องคิดอะไรน้องจะรู้สึกแบบนั้น แล้วน้องจะมีความสัมพันธ์เป็นแบบนั้น ดังนั้นฝึกเล่นโซเชียลมีเดียยังไงนะครับเนาะให้เรามีสตินะครับนะอันนี้ของกรมสุขภาพจิตนะอยากฝากนะครับ 1. เวลาน้องเล่นโซเชียลที่ไม่ใช่อ่านหนังสือ น้องรู้สึกยังไง ทั้งดีและไม่ดี เจอโพสต์แบบไหน แล้วทำให้เรารู้สึกยังไง อันนี้ reflect กับตัวเองออกมานะ2นะฮะยับยั้งชั่งใจก่อนจะกดไลค์แชร์คอมเมนต์ถามตัวเราเองก่อนว่าไลค์แชร์คอมเมนต์ออกไปแล้ว เราและคนที่เราแชร์ไลค์คอมเมนต์ไปแล้วเขาได้อะไรที่เป็นบวกหรือเปล่า 3ฮะก็คือระงับความโกรธให้ได้ 4นะฮะแก้ปัญหาแคปหน้าจอบล็อก report แก้ปัญหา แล้วปรึกษาอาจารย์นะฮะหรือปรึกษาผู้ใหญ่ที่เราไว้ใจได้ ที่ใช้โซเชียลมีเดียยังไง ให้เติบโต พี่ใช้ในการทำงานล้วนๆเลยกับใช้ในการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการสร้างแบรนด์ การหาคอนเทนต์ใหม่นะฮะการสื่อสารกับคนไข้นะครับหรือการทำคลิปที่พ่อแม่น้องมาดูเป็นโรคความดันไขมันโรคอ้วนมะเร็งกรดไหลย้อนท้องผูกเขาไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับพี่ใช้แบบนี้ แต่ส่วนตัวน้องเองพี่มีตัวอย่างรุ่นพี่ใครเข้า IG ได้เนาะไปติดตาม FFIM นะครับเป็นพี่หมอจุฬาสอนเกี่ยวกับการอ่านหนังสือนะครับ